พรผู้สร้างสวัสดีค่ะ วันนี้ที่บ้านพรผู้สร้างของเราเปิดบ้านต้อนรับคณะคุณครู น้องๆ และผู้ปกครอง จากโรงเรียนบ้านเกาะมุก อำเภอท่าชนะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่เดินทางข้ามจังหวัดมา เพื่อเข้าศึกษาเรียนรู้วิถีธรรมชาติ วิถีความพอเพียง ตามหลักปรัชญา เศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ณ บ้านพรผู้สร้างของเราค่ะ หลังจากทำความรู้จักกับพี่เลี้ยงที่จะดูแลน้องๆในวันนี้แล้ว เราก็จะไปเริ่มเดินฐานกิจกรรมกันเลยนะคะ ฐานกิจกรรมแรกเราจะพาน้องๆ ไปลองชิมตะขบยักษ์ของบ้านพรผู้สร้างค่ะ เดินต่อมาอีกหน่อยน้องๆก็จะพบกับโซนปุ๋ยหมัก ซึ่งปุ๋ยหมักชนิดแรกคือปุ๋ยหมักเศษอาหารที่บ้านพรผู้สร้างของเรา หมักไว้ใช้บำรุงดินสำหรับปลูกต้นไม้ค่ะ ปุ๋ยหมักทั้งหมดของบ้านพรผู้สร้างนำไปปลูกต้นไม้ได้ทุกชนิดเลยนะคะ ช่วยทำให้ดินอุดมสมบูรณ์และช่วยให้ต้นไม้เจริญเติบโตแข็งแรงด้วยค่ะ ปุ๋ยหมักชนิดต่อไปนั่นก็คือปุ๋ยโบกาชิ ซึ่งเป็นปุ๋ยสัญชาติญี่ปุ่น ที่บ้านพรผู้สร้างของเรานำมาปรับใช้ให้เข้ากับวัตถุดิบต่างๆ ภายในสวนพรผู้สร้างค่ะ และปุ๋ยหมักชนิดที่สามของบ้านพรผู้สร้างในวันนี้ นั่นก็คือปุ๋ยหมักวัชพืชนะคะ เป็นการรวบรวมเอาเศษวัชพืช และเศษกิ่งไม้เล็กๆในสวน มาหมักรวมกันเอาไว้จนกลายเป็นปุ๋ยค่ะ สถานีต่อไปเราจะพาน้องๆมาให้อาหารปลาในบ่อปลาสุขสันต์บ้านพรผู้สร้างนะคะ ภายในบ่อปลานี้มีปลาทับทิมน่ารักน่ารักแหวกว่ายอยู่เต็มไปหมดเลยค่ะ น้องๆสามารถเข้าไปชมใกล้ๆได้นะคะ แต่ต้องมีวิทยากรคอยดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ นอกจากบ่อปลาสุขสันต์แล้วเรายังมีบ่อปลาที่เพาะเลี้ยงปลาแบบลดต้นทุนโดยการจำลองธรรมชาติ โดยมีการเพาะเลี้ยงไรแดงตามธรรมชาติเพื่อให้เป็นอาหารกับน้องปลาภายในบ่อค่ะ ทั้งเพลิดเพลินและได้ความรู้ในการเลี้ยงปลากันไปแล้ว ต่อไปเราจะพาน้องๆไปเข้าสวน ก่อนที่เราจะพาน้องๆไปเก็บไข่เป็ดและไข่ไก่ ภายในเล้าเป็ดเล้าไก่ของบ้านพรผู้สร้างนะคะ เพราะระหว่างทางยังมีพืชต่างๆที่น่าสนใจค่ะ เช่นต้นนี้คือต้นลิ้นเป็ด หรือต้นใบห้าร้อยที่บ้านพรผู้สร้าง ใช้บรรเทาอาการเจ็บคอและคออักเสบค่ะ เรียนรู้เรื่องสมุนไพรกันไปแล้ว เราไปต่อกันกับผักยอดนิยมของบ้านพรผู้สร้าง นั่นก็คือผักกูดนะคะ น้องๆลองชิมกันดูเลยค่ะ ว่าจะอร่อยแค่ไหน ออกจากแปลงผักกูดเราจะพาน้องๆไปชมดอกไม้สีแดง ที่ปลูกเอาไว้จนเต็มแปลงบ้านพรผู้สร้าง เพื่อถ่ายรูปเก็บภาพความประทับใจนะคะ ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ไปต่อกันกับแหนแดงที่เพาะเลี้ยงเอาไว้ในกะละมังและกระชังบก เพื่อเป็นอาหารให้กับน้องไก่ของบ้านพรผู้สร้างค่ะ ใกล้ๆกันก็มีเล้าไก่ดำด้วยนะคะ และอาหารอีกหนึ่งชนิด นั่นก็คือแมลงวันลายหรือแมลงทหารดำ ซึ่งมีคุณค่าทางโภชนาการสูง ใช้แทนหัวอาหาร เพื่อหลีกเลี่ยงสารเคมีตกค้างได้ค่ะ ตอนนี้ได้เวลาไปเก็บไข่เป็ดและไข่ไก่ ภายในเล้าเป็ดเล้าไก่อารมณ์ดีบ้านพรผู้สร้างแล้วนะคะ ขอเชิญน้องๆเข้ามาได้เลยค่ะ ก่อนที่จะเริ่มเก็บไข่ไก่ เราจะให้น้องๆได้สัมผัสคุ้นเคยกับแม่ไก่ก่อนนะคะ หลังจากที่เราคุ้นเคยกันดีแล้ว เราก็จะเริ่มไปเก็บไข่ไก่กันเลยค่ะ น้องๆที่เก็บไข่ไก่มาได้แล้วก็สามารถเอามาวางไว้ในตะกร้าได้เลยนะคะ พี่ๆคอยถือให้น้องๆอยู่ค่ะ เก็บไข่ไก่เสร็จแล้วเราก็จะไปเก็บไข่เป็ดกันต่อ ไข่เป็ดของบ้านพรผู้สร้าง จะมีมากน้อยขนาดไหน เราไปดูกันเลยนะคะ เก็บไข่เป็ดและไข่ไก่กันเรียบร้อยดีแล้ว เราจะออกเดินทางต่อกับนาข้าวของบ้านพรผู้สร้างนะคะ ตอนนี้ที่บ้านพรผู้สร้างของเรามีข้าวพันธุ์สีชมพูด้วยล่ะค่ะ น้องๆตื่นเต้นกันมากๆเลย เรียนรู้เรื่องข้าวไปแล้ว ได้เวลาไปเรียนรู้ ที่ซุ้มองุ่นเรนโบว์ของบ้านพรผู้สร้างกันต่อค่ะ สนุกสนานและเรียนรู้กันมาได้พอสมควรแล้วนะคะ เราจะปล่อยให้น้องๆไปพักทานอาหารเบรกกันก่อน ดังนั้นเราจะต้องมาล้างมือให้สะอาด แล้วไปรับขนมเบรกกันได้เลยค่ะ อาหารเบรกของน้องๆในวันนี้ เป็นขนมปังเบเกอรี่นะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ มีให้เลือกถึงสองรสชาติเลยนะคะ เอามาทานคู่กันกับน้ำเก๊กฮวยสดๆของบ้านพรผู้สร้าง อร่อยชื่นใจสุดๆไปเลยละค่ะ หลังจากที่น้องๆรับประทานอาหารเบรกกันเรียบร้อยแล้ว ก็ยังมีเวลาให้น้องๆได้เลือกซื้อเลือกทานอาหารต่างๆ ในตลาดบ้านพรผู้สร้าง ซึ่งน้องๆเด็กๆโฮมสคูลบ้านพรผู้สร้าง เป็นแม่ค้าตัวน้อย ออกบูธเปิดร้าน บูรณาการเอาความรู้ความสามารถของตนเอง ออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์กับตนเองและผู้อื่นค่ะ นอกจากนี้แล้วเรายังมีเครื่องเล่นสนุกๆให้น้องๆได้เล่นกันด้วยนะคะและเมื่อหมดเวลาพักเบรกของน้องๆ เราก็จะไปเรียนรู้กันต่อค่ะ รอบนี้เราจะมากันที่แปลงผักไร้สารของบ้านพรผู้สร้าง เพื่อเริ่มกิจกรรมการชิม ชม ดม และสัมผัส กับผักไร้สารบ้านพรผู้สร้างนะคะ ผักชนิดแรกที่เห็นไปนั่นก็คือผักชีค่ะ น้องๆลองชิมกันดูแล้วบอกว่าอร่อยทุกคนเลย ผักชนิดต่อมาเราจะพาน้องๆไปชมแปลงกะหล่ำปลีที่ปลูกภายในสวนของพรผู้สร้าง ว่าแล้วก็มาชิมกันดูดีกว่าค่ะ ว่ากะหล่ำปลีที่ปลูกทางภาคใต้ของเรา จะหวาน กรอบ และอร่อยแค่ไหน ถัดจากแปลงกะหล่ำปลี เราจะพาน้องๆไปชิมผักกาดกันต่อนะคะ ดูจากสีหน้าแล้วน่าจะอร่อยมากๆเลยล่ะค่ะ ผักชนิดต่อมาเราจะพาน้องๆมาชิมกวางตุ้งของบ้านพรผู้สร้าง กวางตุ้งอินทรีย์ก็ปลูกได้ต้นโตๆแบบนี้เลยนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่เคยเห็นดอกของกวางตุ้งก็มาชมกันได้เลยค่ะ นอกจากพืชผักที่กล่าวมาทั้งหมด เรายังมีพืชพันธุ์อื่นๆ อีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่ตอนนี้ได้เวลาที่น้องๆ จะไปเยี่ยมชมจุดไฮไลท์ของบ้านพรผู้สร้าง ที่เด็กๆทุกคนต่างก็ชอบ แต่จุดไฮไลท์ของบ้านพรผู้สร้าง เราต้องมีของติดไม้ติดมืออย่างผักบุ้งจีนไปด้วยนะคะ น้องๆมาเด็ดผักบุ้งจีนกันไปคนละหนึ่งกำและออกเดินทางไปยังสถานที่ที่ว่าได้เลยค่ะ ฐานกิจกรรมที่เราจะมากันนั่นก็คือฐานการเรียนรู้การเลี้ยงกระต่ายและสัตว์ต่างๆของบ้านพรผู้สร้าง ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่น้องๆ ต่างก็บอกว่าอยากจะมาดู อยากจะมาชมกันที่สุด เมื่อเข้ามาแล้วน้องๆก็สามารถเล่นกันได้เต็มที่เลยนะคะ แต่ต้องอยู่ในความดูแลของพี่เลี้ยงและวิทยากร เพื่อความปลอดภัยของน้องๆ และสัตว์เลี้ยงที่อยู่ภายในโซนค่ะ ปล่อยให้น้องๆได้สนุกสนานกันพักใหญ่ ตอนนี้ได้เวลาเปลี่ยนฐานกิจกรรมแล้วนะคะ ระหว่างทางเราก็จะพบกับต้นส้มป่อยที่ยืนตระหง่าอยู่ข้างทาง วันนี้เราจะให้น้องๆได้ลองชิมต้นส้มป่อยกันดูด้วยค่ะ ว่าส้มป่อยของบ้านพรผู้สร้างรสชาติเป็นยังไง ไม่ขอบอกแล้วกันนะคะ อยากให้ลองมาชิมด้วยตนเองค่ะ ฐานกิจกรรมต่อมาเราจะพาน้องๆมาเรียนรู้ที่ฐานการเรียนรู้การเลี้ยงแพะของบ้านพรผู้สร้าง นอกจากให้อาหารแล้วยังสามารถขี่ได้ด้วยนะคะ น้องๆแต่ละคนดูชอบกันมาก ส่วนแพะก็ friendly สุดๆเลยค่ะ สนุกสนานกับการเลี้ยงแพะไปแล้ว ได้เวลาเปลี่ยนฐานกิจกรรมแล้วล่ะค่ะ กิจกรรมต่อมาเราจะมากันที่พิพิธภัณฑ์อนุรักษ์วิถีไทย เพื่อเรียนรู้การเปลี่ยนข้าวเปลือกให้กลายเป็นข้าวสาร โดยวิธีทำจะเป็นยังไง เราไปชมกันเลยนะคะ เริ่มแรกเราจะทำการนวดข้าวหรือฝัดข้าวเพื่อให้เมล็ดร่วงออกมาจากรวง จากนั้นเราก็จะนำเมล็ดข้าวที่ได้ไปใส่ในสีฝัด แล้วฝัดเอาข้าวเปลือกแยกออกจากแกลบค่ะ เมื่อเราได้ข้าวเปลือกมาแล้ว เราก็จะนำข้าวเปลือกที่ได้มาตำในครกตำข้าว โดยพี่ๆจะให้น้องๆช่วยกันตำนะคะ หลังจากตำจนได้ที่ดีแล้ว เราก็จะนำข้าวที่ได้มาฝัดค่ะ น้องๆแต่ละคนดูสนใจมากๆเลยนะคะ ต่อแถวเรียงกันยาวเลยค่ะ พี่ๆก็ดีใจมากๆเลย ที่น้องๆต่างก็ให้ความสนใจกับกิจกรรมของเรา หลังจากฝัดเสร็จน้องๆก็จะได้ข้าวสารสำหรับนำไปหุงแล้วนะคะ เก่งกันมากๆเลยค่ะ เก่งกันขนาดนี้เราไปถ่ายรูปเก็บเป็นที่ระลึกกันดีกว่านะคะ ตอนนี้ได้เวลาไปพักเที่ยงกันแล้ว น้องๆมารับข้าวไปทานกันได้เลยนะคะ หลังจากล้างไม้ล้างมือกันเสร็จเรียบร้อย น้องๆก็สามารถมารับข้าวที่จุดบริการได้เลยค่ะ โดยเมนูของน้องๆในวันนี้ เป็นเมนูไก่ผัดซอส ทานคู่กันกับน้ำซุปและข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากๆเลยล่ะค่ะ ทานเสร็จแล้วก็นำภาชนะมาล้างทำความสะอาด ที่ฐานการช่วยเหลือตนเอง โดยมีพี่ๆบ้านพรผู้สร้างประจำฐานคอยช่วยเหลือน้องๆ และแนะนำให้กับน้องๆอยู่ค่ะ เสร็จแล้วน้องๆก็สามารถไปเล่นสนุกผ่อนคลาย หรือเลือกซื้ออาหารของเด็กๆโฮมสคูลบ้านพรผู้สร้างภายในตลาดได้เลยนะคะ หลังจากได้เวลาแล้วเราก็จะมารวมกันที่อาคารอเนกประสงค์บ้านพรผู้สร้างเพื่อปิดกิจกรรมอย่างเป็นทางการค่ะ และกิจกรรมสุดท้ายของวันนี้ก่อนที่เราจะปิดกิจกรรมอย่างเป็นทางการ นั่นก็คือการ battle ด้วยการเต้นประกอบเพลงค่ะ นอกจากบนเวทีจะสนุกสนานแล้ว ทางด้านล่างผู้ปกครองของน้องๆก็สนุกสนานไม่แพ้กันเลยนะคะ สนุกสนานกันพอสมควรแล้ว ตอนนี้ได้เวลามาปิดกิจกรรมอย่างเป็นทางการกันแล้วล่ะค่ะ
กราบสวัสดีคณะวิทยากรนะครับของ ทีมงานพรผู้สร้างแล้วก็สวัสดีคณะครูของโรงเรียนบ้านดอนมะม่วงด้วยนะครับ จากที่เห็นแล้วก็สัมผัสในวันนี้นะ กิจกรรมนะครับที่ทางคณะวิทยากรนะครับจัดให้ กับ เด็กโรงของโรงเรียนบ้านเกาะมุกเห็นว่าได้รับความรู้นะครับ แล้วก็มีความสนุกสนานนะครับ ตั้งแต่ภาคเช้าที่ไปเยี่ยมชมกิจกรรมฐานการเรียนรู้แต่ละฐานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฐาน พืชผักนะครับ หรือว่าฐาน เกี่ยวกับการเลี้ยงไก่นะครับ ด้วย ช่วยอาหารชีวภาพที่ปลอดสารพิษนะครับ แล้วก็ผักปลอดสารพิษ ซึ่ง เป็นประโยชน์กับนักเรียนมากนะครับ แล้วก็พอกิจกรรมในช่วงบ่ายนักเรียนได้มาเหมือนผ่อนคลายแล้วก็รีแลกซ์นะครับ จาก ตรงนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีดีมากสำหรับเด็กในการทัศนศึกษาในวันนี้ครับขอขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะขอเสียงปรบมือให้คุณครูหน่อยค่ะ
ทางบ้านพรผู้สร้างของเราต้องขอขอบคุณคณะคุณครู น้องๆ และผู้ปกครองมากๆเลยนะคะ ที่ให้โอกาสบ้านพรผู้สร้างของเรา ได้ดูแลและต้อนรับทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์และกดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาทุกๆท่านไปก่อน สวัสดีค่ะ